สวัสดีครับ พ้อกันอีกคือเก่าครับ กับการ LA กินแซบมื้อนี้ครับพาพี่มาน้องมากิน นี่ครับ ผัดเผ็ดปลาดุกผัดปลาดุกครับพี่น้องมองเห็นบ่ ครับนี่ครับ ผักดองผักกาดดองครับผักกาดผักกะหล่ำ ใส่ หัวหอมหัวต้นหอมผักหอมมองเห็นบ่พี่น้องผักหอมอร่อยกว่า มื้อนี้มากินข้าวเจ้ามื้อนี้ ผักกาดดอง ส้มผัก บางเราเอิ้นส้มผัก ผักบัว ดองใส่กับกะหล่ำพี่น้องเอ้าอย่าว่าอะไรอย่าห้างพี่น้อง พอได้กินกับจวดคือเก่า FC ทางเลย เพิ่นเอามาให้ยั่งๆอยู่ เข้ากันอยู่ดีกับเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย ดึงลงไปนี่ คักพุ่นแล้วนี่ ข้าวเจ้านี่เมนูข้าวเจ้าพี่น้องเอ้ย ปลาดุก ผัดเผ็ดปลาดุกเพิ่นว่า คำใหญ่พี่น้องผัดเผ็ดปลาดุก บ่ส่งคือดอก เครื่อง คำใหญ่พี่น้องเนาะพี่น้องเด้อ ส้มผักเนาะ <coughs> ผัก กะหล่ำ ผักบัว ใส่นำกัน พริกสด พริกกะเหรี่ยง ผัดเผ็ดปลาดุก กินกับป่นปลาบางทีเนาะส้มผักเนาะ เข้ากันในส้มปลา เห็นอยู่ไสก็อย่าลืมกดติดตามกดติดตามให้กันนะพี่น้องเด้อกดตามกดแชร์กันนะ คำยังไงไปพี่น้อง สองเมนู ผัดเผ็ดปลาดุก ข้าวเจ้า ใส่กับส้มผัก ผักส้มผักหรือผักดองพี่น้อง อยู่บ้านเอิ้นส้มผัก ผักกรุงเทพของมากรุงเทพในเมืองก็แน่ ก็จะเอิ้นผักดองเพิ่นว่า <laughs> ว่าไป เอา พี่น้อง มา เอาใหญ่ๆพี่น้อง ให้เอาสารพีเอามาใส่หนังจะไงครับ ว่าพี่น้อง ระวังกลางมันพี่น้อง ทำยังไงก็ได้ซัดเข้าไปติดคอยากอีก <laughs> กลางใหญ่กองใหญ่เด้ ไปพี่น้อง คำใหญ่ๆคำตาสวดอ่ะ พี่ไปน้องเด้ออย่าลืมกดแชร์กดใจ กดจำกดแชร์กดซับสไครต์ให้กันนะเด้อพี่น้องโจตุกจับใจให้นำ จัดไป อร่อยพี่น้อง ใส่ขิงหน่อยผล กระชาย กระชาย มันเป็นขิงกระชายเนาะ จัดไป จานพี่น้องเอ้ย แซ่บ เข้าท่า ผัดเผ็ดปลาดุกเพิ่นว่า ปลาดุก ปลาดุกหยังบุ บ่แม่นปลาดุกนาดอกพี่น้อง ก็อย่าลืมกดติดตาม กดให้กำลังใจ กดตาม กดแชร์ ซับสไครบ์ให้กันด้วยพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับ กับการ LE กินแซ่บ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ